ดูอีกหนึ่งเรื่องครับ คุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกเรียกว่าโป๊ะแตกแล้วกัน เป็นการ happy birthday
ค่ะ
เวลาเราจะร่วมฉลองวันเกิดเนี่ยก็เอาเค้กไปแล้วก็เป่ากันปรากฏว่าพอเป่าแล้วก็ถ่ายบรรยากาศโดยรอบครับ
ค่ะ
ว่ารอบๆนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างถ่ายไปปุ๊บ
ถ่ายคลิปไว้หน่อย
อืมโอ้
โอ้โห วงไพ่วงมาเริ่มเลย
อยู่กันเยอะเลย
มีนักพนันเล่นกันเพียบเลยตำรวจถึงขั้นอ้าวอย่างนี้ต้องตามตัวแล้วล่ะครับ
ค่ะ
อ๋อปิดไฟปิดไฟ โอ้โหเป่าเค้กกลางวงเลยนะเนี่ย วันนี้วันเกิดนะวันเกิดเพื่อนนะ
คลิปนี้เฮกันลั่นเลยครับ
สนุกสนานเชียว
เออ
ปิดไฟปิดไฟ
เปิดมาทีนี่โอ้โฮ
นี่เป่าเค้กซะหน่อย เห็นทั้งวงเลยฮะเนี่ยแพนไปปุ๊บชัดเลยว่าวงนี้กำลังล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือความรักเพื่อนนะครับอยากจะร่วมฉลองแต่ว่าเป่าผิดที่ผิดทางนะครับ
อืม
เซอร์ไพรส์หน่อย
เซอร์ไพรส์เลยครับ
เซอร์ไพรส์กลางๆวง
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็น big surprise เลยนะครับ
ครับ
ก็บรรดานักพนันครับโพสต์คลิปนี้เป่าเค้กอวยพรวันเกิดเพื่อนกลางบ่อน แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับมีภาพการจุดเค้ก โห่ร้องด้วยความยินดีหมุนกล้องไปแพนไปเห็นหน้านักพนันกันล้อมวงนี่ฮะมีขาไพ่เนี่ยเป็นหญิงวัยกลางคนประมาณสักสิบห้าคนกำลังนั่งเล่นไพ่กันอย่างสนุกสนานเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับบริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยพิทักษ์ธรรมหมู่ที่เก้าตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ล่าสุดครับเรื่องนี้ไปถึงตำรวจแล้วนะครับพันตำรวจโทชนะธีรสรัญญานนท์ครับรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.สำโรงใต้ก็ให้เรียกตัวนายน้อยเจ้าของห้องนี้แหละครับ ห้องที่เล่นพนันเนี่ยให้เข้ามาสอบปากคำนายน้อยบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเขาปิดร้านมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดนะครับจากนั้นก็มีขอมาคนมาขอเช่าห้องตรงนี้แหละ
ครับ
ที่เคยเปิดเป็นร้านกาแฟเนี่ย ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนมีการคิดค่าเช่าเป็นรายวันแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะที่เขาเช่าไปเนี่ยเอาไปทำอะไรปรากฏห้าวห้องที่ให้เช่าไปทำเป็นบ่อนซะอย่างนั้นเลยครับ
อืม
เรื่องครับไม่รู้เรื่องประมาณสัก ผมไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ว่าคลิปนี้ที่ใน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 คลิปมันมันเป็นห้องผมจริง
อืมเป็นร้านเรา
เป็นร้านร้านผมร้านร้านกาแฟครับใช่ครับใช่ใช่
ร้านก็ร้านกาแฟ อ๋อซึ่งซึ่งเราปิดไว้
ปิดได้ประมาณสักหลายวันแล้วฮะหลายวันแล้วช่วงโควิดเยอะๆเนี่ยครับ
อ๋อคือมาปิดช่วงโควิดใช่ไหม
ครับผมครับผม
อืมแล้วพอดีมีการมาขอเช่าสถานที่เหรอ
ก็ประมาณต้นเดือนนะครับมีพวกเข้ามาขอเช่า ขอเช่าเพื่อจัดงานวันเกิดเลี้ยงวันเกิดอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้ทราบว่าอะไร
อ๋อ อืม แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามีเล่นกันอะไรข้างใน
ไม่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 รู้ไม่ทราบไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบ
ตอนนี้ใครเป็นคนไปเช่าที่นี้ก็เตรียมรับก่อนเลยคนแรก
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในคลิปนี้ก็ดำเนินการกันต่อนะครับ
อืม
คุณเอกครับเวลาคนจะมาเช่าห้อง จะรู้ไหมว่าเขามาทำอะไร
คือถามผมเนี่ยผมว่าควรจะรู้นะ เพราะว่ามันเป็นเป็นพื้นที่ของเรานะเราเราปล่อยเช่าแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาจะมาทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเขาก็ต้องปิดก็ต้องปกปิดก็ต้องแอบก็มีความเป็นไปได้ที่ที่เจ้าของตัวจริงอาจจะไม่ทราบแต่ว่าต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะ
อืม ครับ อาจจะรู้ตอนแรก อาจจะรู้ตอนแรกด้วยเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
เช่าไปเพื่อทำกิจการแบบหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนเปิดไปแล้วเนี่ยไม่รู้แล้วเพราะว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาตรวจสอบดูและถ้าไม่ได้อยู่ในวงก็อาจจะไม่รู้จริงๆนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่านี่ก็ถือว่าต้องดำเนินคดีกันต่อไปนะครับเบื้องต้นทางชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการแกะรอยนักพนัน สิบสามถึงสิบห้า คนที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับใครแพนไปเห็นอันนี้โดนแน่นอน
ดูจากมุมองศาที่กล้องแพนไปแล้วเนี่ยผมว่าเก็บหมดเลยนะ
เก็บหมดเลย
ครบครบทั้งวงเลยนะ
นั่นแหละครับ ชาวบ้านในพื้นที่ก็อันนี้จะเป็นการผิดพรบพนันนะครับไม่ไม่
ค่ะ
ครับ
ได้หนักอะไรมากพรบพนันถ้าพรบพนันเนี่ยคุกสามเดือน
อืม
ถึงสามปี
อืม
ปรับสาม ห้าร้อยถึงห้าพันบาท
ครับ
นะครับ
แต่ว่าก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะคะอืม
ผิดกฎหมายครับ
ผิดกฎหมายอยู่ดีอย่าเลย
อืมยังไงก็ผิดกฎหมาย
อย่ารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ
ครับ